ทุกคนคะน้ำตกคำหอมมีน้ำแล้วจ้า นี่ค่ะวันนี้นะคะ หนูอ้อมพาทุกคนมา ดูน้ำตกคำหอมนะคะ ช่วงนี้มีน้ำให้ทุกคนได้เล่นกันแล้วจ้า นี่ค่ะ น้ำใสน่าเล่นมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำยังไม่แรงมากนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็เริ่มมีน้ำแล้วเนาะใครที่อยากมาเล่นน้ำนะคะป้านน้ำเป็นตะเย็นแท้ค่ะนี่ อยากลองลงไปเบิง ไผอยู่เมืองสกลบ่ฮู้ว่ามีน้ำตกเล่นมาเบิงเด้อจ้าน้ำตกคำหอมอยู่โค้งปิ่งงูสกลเฮานี่ล่ะพี่น้อง ขออนุญาต อู้ยทุกคนน้ำเย็นมาก <gasps> น้ำเย็นมากค่ะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับเด็กมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำไม่แรง แต่ว่าน้ำใสมากทุกคน เย็นมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้
เดินไปข้างบนไม่ใช่
ไปค่ะ เราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ มันหลื่นอยู่ได้นี่ หมายถึงรองเท้านะบ่แม่นหมายถึงก้อนหิน ถอดเกิบย่างดีกว่าค่ะ ดีที่สุด เนี่ย ไปจ้า เทิงๆย่างข้ามสะพานไปกะสิมีน้ำตกอีกด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากนะทุกคน สะพานน่ากลัวไหมนี่ อ๋อ มั่นคงอยู่ นี่ บรรยากาศดีมากทุกคน คนมาถ่ายรูปก็มีนะ นี่ค่ะ คนเขาจะเดินขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่าด้านบนฝั่งนี้จะมีน้ำตกด้วย ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดินขึ้นมานะคะ ก็จะมีน้ำตกตรงนี้ค่ะ อีกโซนหนึ่งให้ได้นั่งเล่นกันนะคะ นี่ น้ำไหลแบบนี้ค่ะ น้ำไม่แรง เหมาะมากนะคะ พาลูกพาหลานมาเล่น แต่ว่าใครจะมาแนะนำนะคะ อย่ามาช่วงเย็นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวทางอุทยานเขาจะปิดประตูให้มาก่อน5 โมงเย็นนะคะ อยากเล่นน้ำ นี่ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน น้ำตกคำหอมนะคะ ทางเข้าจะอยู่ตรงโค้งปิ้งงูพอดีเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สกลนครเราก็มีน้ำตกให้เล่นเหมือนกันนะคะ นี่บรรยากาศก็ดีมากค่ะ แต่ว่าย้ำทุกคนนะคะว่าอย่ามาตอน เย็นเนาะช่วงเย็นเพราะว่าช่วง5 โมงไป ทางอุทยานเขาก็จะปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีลานให้ทุกคนนั่งให้ทุกคน ถ่ายรูปเซลฟี่เยอะมากจ้ะลานหินโขดหินตรงนี้คือนั่งได้สบายเลย ช่วงนี้นะคะ ฝนตกน้ำก็กำลังมีถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาช่วงนี้เลยนะคะ น้ำไม่แรงมากเหมาะสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ อุทยานน้ำตกนี้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดจ้า